สวีดัสสวัสดีครับ เจอกับผมครับ ช่องเล่าเรื่องรถครับ วันนี้ จะมาชม หมู่มอสครับ ความรุนแรงความโหดร้ายของหมู่มอสจะเป็นยังไง ต้องไปชมกันครับ ว่าหมู่มอสจะโหดจะโหดขนาดไหน แทงกบวันนี้แทงกบ นี้แทงแทงปลาไหลครับ แทงดาวแทงดาว หมุนตัวอ่า นี่เป็นท่าแทงดาบ มอสมอสสอง หนึ่งสองสามหนึ่งเอาไปแล้ว เอาหมูมอสยิงแล้วยิงแล้วเอา โอ้โอ้ลบลบ ลบเกือบไม่ทัน หมูมอสจะกลับหลังหันไปยิงอีกสองนัด หมูมอส เหยียบ ตะปู ขอลาไปก่อนครับทุกคน